ที่ว่าถังเปล่า ใส่น้ำล้อม
ถังน้
เอาไปปล่อยครับท่านผู้ชมต้องเอาลงน้ำเลย เอ้าหัวทิ่มน้ำเลยเหรอ
ำต้องหัวทิ่มไว้
หัวทิ่มน้ำเพราะว่า
เอ้าเหรอ
หัวทิ่มไว้
มัน เขาหายใจในน้ำ
ต้องเอาหัวทิ่มไว้
ปลาก็หายใจในน้ำก็ไม่เหมือนคน
เอ้า
ต้องเอาหัวทิ่มไว้
ใช่เหรอ
ต้องเอาหัวทิ่มไว้
เอ้าอย่างเงี้ยนะ
ไม้
ตัวนี้นะโตกว่าตัวนั้นสวยกว่าตัวนั้นอีกอ้วนขึ้นมาหน่อย
ตัวกว่าตัวนั้นหน่อย อ้วนกันมานิดนึง
มีเนื้อหน่อย
ต้องกดมันด้วยไงคือไม่ให้มันตื่นแป๊บนึงแล้วเราจะมัดมัน
อืม
วิ่งไหมเออโอเค
ฮะ
คิดว่าไม่มี เชือกเยอะอยู่
โอ้มีเชือกผูกปลาได้ร่วมสิบตัว
ครับหอม
มันไม่อ้วนถ้ามันอกมันอ้วนอ้วน อืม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  วันนั้นดิ้นแบบนี้เราโดนทีนึงอีตรงนู้น
อืม
โดนข้างนี้เนี่ยยังไม่หายเลยนะ
อืมอืม
โดนเยอะด้วย นี่โธ่อยู่เฉยๆเงี้ยงมันเนี่ยแหละ
เอาไอ้ ไอ้เงี้ยงมันนี่เหรอ
พอเรามันพอมันเด้งปุ๊บไอ้ตัวนี้มันหลุดออกมา แล้วมันแทงติดเลย
อืม
ตอนมันเด้งนั่นแหละมันจะชน
อืม
อย่างนี้ประมาณกี่โล
ปลาสองโลสองโลครึ่งสองโลแปดหน่อยมั้งเนี่ย
ไม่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 เกินสาม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ถึงสามถ้าสามมันกำลังปากแล้วเหงือกขาด
แช่น้ำไปก่อน
เอามานี่
ต้องจับขามัน
ต้องจับหางมัน
เออ
จะจับแล้ว
จะเอาไปปล่อยลงเขาจะเอานั่นเห็นแล้วเห็นปลาแล้วครับ
อ่า
ได้อยู่เนี่ยมันผอมเห็นไหม
อ๋อไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ดูหัวมัน
อ่ะ กำลังพอ
ดูตัวปลาดิ
เออ
อืม
บอกแล้วปลาไม่
ปล่อย
วันนี้
เออโอ้
อ๋อเห็นตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมโอ้ยปลานิลตัวขอบคุณครับ โอ้โห
กำลังดี
สดๆเลย นะท่านผู้ชม ได้ไม่เยอะ
คนถ่าย
อ่าสวยๆครับ
ได้อยู่
สวยๆครับท่านผู้ชมใหม่ๆสดๆแมคโครไล่มา
แมคโครไล่มารีบเก็บก็เลยได้สภาพเนี้ย
แมคโครไล่ปลามา
อ่าเพราะปกติก็จะเก็บ เอาออกในน้ำจากในน้ำแต่ทีนี้ว่าตัวเนี้ยตอนนี้มัน
เอาเอา เอาแทบไม่ทัน
ได้มาอย่างนี้มันเก็บไม่ทัน
เอาแทบไม่ทันโอเค จะมืดหน่อยนะโอ้โหนก บินสวยเลย มาแล้ว โอ้ยสวยสวยสวย
อยู่ในขยะ แอมมือ
เอ้ย ขยะด้วยแต่ปลาเต็มเลยท่านผู้ชม ได้แล้วปลา ดักไว้ข้ามคืนนะฮะโอ้ยยังไม่ตาย สดสด สดเลยโอ้โห
ข้างล่าง
เออ ไป ดักข่ายข้ามคืนครับท่านผู้ชมแมคโครยังไม่ได้ไปเลย
ระวังไง
เมื่อวานได้เยอะไหม
ขาเด้อ
โอ้ ได้เป็นโลเหมือนกันเนาะลงแป๊บเดียว ตอนนี้แหมันหวานแล้วไม่ไม่ค่อยได้ สู้ข่ายไม่ได้ เนี่ยต้องหาเช้าหาเย็นเอาท่านผู้ชม เอาไปไว้ทำกับข้าว กับข้าวกิน ไม่ต้องซื้อ ซื้อก็ไม่ไหวตอนนี้แพงมากเลยของ ปลาติดข่ายท่านผู้ชม ตัวโตๆมีปลาหมอด้วยปลาตะเพียน นี่ ขยะก็เยอะนะ โอ้ขยะเยอะมันตรงนี้แหละมันจะไม่สวยตรงนี้แหละ สวยๆฮะ ถ่ายริมคลองเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย เห็นแมคโครด้วย เห็นคนผ่านไปผ่านมาด้วย ธรรมชาติจริงๆครับ ธรรมชาติคนริมคลอง หาปลาไปทำกับข้าวทำอาหารครับ โอ้ ตัวตายก็มีตัวยังไม่ตายก็มีครับ ครับ
แล้ว
ล้ม
เอาไปปล่อยครับท่านผู้ชมต้องเอาลงน้ำเลย